เทวดาขี่เต่า ดวงชะตาตามตำราพรหมชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนไปฟังดวงชะตา รบกวนเจ้าชะตากดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไป การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชาย ให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์ เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิง ให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์ เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบัน เจ้าชะตาตกเรือนเทวดาขี่เต่า จากการนับตามตำราพรหมชาตินั้นจะเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบ สามสิบสอง สี่สิบสี่ ห้าสิบหก และ หกสิบแปด ปี เป็นผู้หญิงอายุ สิบแปด สามสิบ สี่สิบสอง ห้าสิบสี่ และ หกสิบหก ปีบริบูรณ์ค่ะ ดวงชะตาโดยรวม ปีนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสุภมงคลที่จะพบพลังอุปถัมภ์มาเยือน ทั้งได้รับพลังเกื้อหนุนส่งเสริมจากดาวมงคลฉายส่อง เมื่อมีพลังมงคลมาช่วยสนับสนุน จึงทำให้ท่านพบโอกาสดีที่หายาก ดังนั้นหากมัวแต่เอ้อระเหยลอยชาย ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเปล่า ก็ยากที่จะได้พบอีก หลายเรื่องในปีนี้จะพบโอกาสการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดังนั้นหากท่านวางแผนหรือตั้งหวังกับสิ่งใดไว้ ต้องมุ่งหน้าเดินตามแผนอย่างมีเป้าหมายและไม่วอกแวกกับเสียงทัดทาน แต่ควรเพิ่มความขยัน หมั่นพัฒนาตนเอง ให้เท่าทันกับสภาพการเปลี่ยนแปลงรอบข้าง กล้าที่จะรับงานใหญ่ กล้าที่จะเดินหน้าไขว่คว้าโอกาส ก็จะสามารถออกมามีกิจการเป็นของตัวเอง หรือขยับขยายกิจการงานเดิม ให้ใหญ่โตยิ่งขึ้น สำหรับรองรับยอดขายที่ก้าวกระโดดในอนาคต ความเจริญก้าวหน้าของท่านในปีนี้ เปรียบได้กับลูกไก่ที่กระเทาะออกจากเปลือกไข่พบโลกภายนอกที่สดใสกว้างไกลค่ะ ด้านการงาน ปีนี้เป็นวิถีแห่งความเจริญรุ่งเรือง การงานจะพบความก้าวหน้า ธุรกิจการค้าสามารถขยายตัว มียอดขายดี ขอให้ท่านกล้าที่จะคิดใหม่ทำใหม่ เปลี่ยนแปลงระบบระเบียบแบบเก่าที่ล้าสมัย มาเข้าสู่เทคโนโลยีแบบใหม่ๆ บรรยากาศจะดูสดใสยิ่งขึ้น ความขยันในวันนี้คือการลงหลักปักฐาน สู่อนาคตข้างหน้าที่มั่นคง นอกจากนี้ การเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น ร่วมทุน รวมถึงการลงทุนต่างๆ ปีนี้โดยรวมจะพบความก้าวหน้าที่ดี จึงขอให้ท่านเลือกลงทุนกับคนที่ใช่กับธุรกิจที่มีอนาคต ประกอบกับความพร้อมด้านเงินทุนของตัวเองลงตัว ก็จะเป็นเกณฑ์ได้รับเงินปันผลตอบแทนที่น่าชื่นใจ ระวังการทำงานอาจเกิดความผิดพลาด ดังนั้นการเข้าตรวจงานด้วยตัวเองจะช่วยลดข้อผิดพลาดได้ หรืออาจพบการเปลี่ยนแปลงอย่างคาดไม่ถึงของตลาด ทำให้การงานเกิดความเสียหาย ควรระวังการเซ็นสัญญาจ้างงานหรือรับจ้างงาน ต้องคิดให้ดีและรอบคอบก่อนเสมอ หากเกรงใจคนอื่น ก็อาจจะทำให้ตัวเองลำบากในภายหลังได้นะคะ ด้านโชคลาภ การเงินปีนี้เป็นเวลารุ่งโรจน์เรืองรอง กระแสเงินจะไหลเข้าจากหลายทางตามสิ่งที่ท่านลงแรงลงทุนไว้ อย่างไรก็ดี ปีนี้ขอให้ท่านเพิ่มความขยันมุมานะอย่างเต็มที่ ยิ่งขยันมาก จะหมายถึงการรับทรัพย์มากเป็นเงาตามตัว ห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกันทางการเงิน ห้ามละโมบโลภมาก ทั้งห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค ห้ามทำธุรกิจผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองค่ะ ด้านครอบครัว ภายในครอบครัวปีนี้จะพบพลังอุปถัมภ์มาเยือน ท่านมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี หรือมีเรื่องมงคลเกิดขึ้น จะมีโอกาสซื้อทรัพย์สินราคาแพง มีฤกษ์ย้ายเข้าบ้าน หรือเคหสถานใหม่ หรืออาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในบ้าน หรือสมาชิกในบ้านจะมีชื่อเสียงเกียรติยศในทางใดทางหนึ่ง ส่งผลให้เป็นที่น่าเชิดชูยกย่องต่อผู้พบเห็น ท่านต้องระวังความปลอดภัยในบ้าน และพึงดูแลผู้สูงอายุในบ้านอย่างใกล้ชิด ระวังจะเกิดอุบัติเหตุ หรืออาจเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงทำให้เสียทรัพย์ ระวังปัญหาการเกิดมีปากเสียงทั้งภายในบ้าน หรือกับคนข้างบ้าน และระวังทรัพย์สินของมีค่าเสียหาย สูญหาย หรือถูกลักขโมย นอกจากนี้ไม่ควรยุ่งเรื่องความขัดแย้งระหว่างเพื่อนกับเพื่อน ส่วนการคบเพื่อนใหม่ก็ควรระวัง อาจถูกหลอกหรือถูกเอาเปรียบได้ค่ะ ด้านความรัก ปีนี้ดวงความรักค่อนข้างราบรื่น สำหรับท่านเจ้าชะตาที่ยังโสด ปีนี้จะเกิดบุพเพอาละวาดให้ได้พบคู่หมาย แต่จะได้ลงเอยถึงขั้นร่วมเรียงเคียงหมอนหรือไม่ เรื่องนี้คงต้องกลับมาดูเงื่อนไขของวาสนาที่ทำบุญร่วมกันมา สำหรับเจ้าชะตาที่มีคู่ครอง คนรักอยู่แล้ว ก็ควรหมั่นทนุถนอมความรักให้หวานซึ้ง ต้นรักจึงจะยังคงผลิดอกงดงาม แต่อย่าเผลอไผลออกนอกลู่นอกทาง ชีวิตคู่เป็นล่มแน่ ให้เพิ่มความระวังควบคุมพฤติกรรมของตัวเองให้หนักแน่นขึ้น ทั้งควรหลีกเลี่ยงการเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ เพราะจะพาให้ความรักร้าวฉาน พาครอบครัวแตกแยกได้ค่ะ ด้านสุขภาพ สำหรับด้านสุขภาพของท่านปีนี้ในภาพรวมดี ยามคนมีเรื่องดีใจจิตใจก็พลอยสดชื่น สุขภาพร่างกายจึงแข็งแรงตาม เปี่ยมไปด้วยกำลังกายและกำลังใจ นับว่าเป็นปีที่ท่านมีสุขภาพแข็งแรงดีปีหนึ่ง หากไปงานเลี้ยงสังสรรค์หรือเข้าสังคมที่หนีไม่พ้นการดื่มฉลองด้วยสุราและของมึนเมา ควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยวดยานพาหนะ นอกจากนี้ควรระวังบางครั้ง การวางตัวที่ไม่เห็นผู้อื่นอยู่ในสายตา จะก่อให้เกิดเป็นความหมั่นไส้ จนเกิดเป็นอันตรายถึงขั้นได้รับบาดเจ็บได้ โดยเฉพาะเรื่องจำพวกเป็นผู้นำการเรียกร้อง หรือการประท้วงต้องระวังตัวเองให้ดีค่ะ ด้านเสริมดวง ปีนี้ท่านเจ้าชะตาควรทำบุญบริจาคหนังสือ ตำราเรียน ถวายทุนการศึกษา แด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร มอบทุนการศึกษาแก่ผู้ด้อยโอกาส จะช่วยเพิ่มบุญญาบารมี สร้างความเจริญก้าวหน้า ทำให้มีสติปัญญาที่ดี แก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างเฉียบคมค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตา รับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใครดวงชะตาตกที่เรือนอื่น เรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ